สวัสดีเพื่อนๆ นี่เรามาดูทุ่งนาอันกว้างใหญ่ น้ำเยอะ โซนนี้ก็ป่าตาลสวยนะครับ หาคนสวยไม่ได้ก็เอาต้นตาลไว้ก่อน ต้นตาลสวยครับ ที่สวยที่แปลงนี้มีแต่น้ำครับดำนาก็จะดี ได้คนงานมาเท่าเก่าครับ4 คนกับ1ควาย ก็ให้ดำไปเรื่อยครับ มีคำสั่งบอกว่าให้ดำห่างๆก็ได้เสร็จไวครับมันกว้าง ห่างได้นาหนองดำห่างก็ได้เอาปุ๋ยใส่เยอะๆแตกกอครับ ปุ๋ยไม่มีหรอกแพง พันกว่า
ไหนเขาทำยังไงอธิบายสิ
นี่เวลาจับก้าเนี่ย จับตรงนี้ตรงรากมันเนี่ย ก็เหน็บลงไปอย่างนี้ ตรงรากมันนั่นอย่าจับตรงนี้นะเหน็บไปหัก ตาย มีหญ้าด้วยท่านมีหญ้าเศษหญ้าดูด้วย ดูด้วย จับงี้ จิ้มลงไป 3-4 ต้นนะ3 ต้น 4 ต้นเนี้ย เนี่ย
ต้อง ขายนาซื้อเลยนะ รับจำนำนา
โน่นสาวๆอยู่โน่นสาวๆน้องเหมียวเนี่ย จะถ่ายสาวๆดู อีก ดูหน้าหน่อย นางเอก นางเอกครูแอด ดำเป็นไหมล่ะ ไหนถกขาทำไงถกขา
ไง จำละนี่
ถกขาต้องจับหญ้าแล้วก็ถก
ขาคือจากนาเห็นไหมเนี่ย
ขาขึ้น แล้วจับหญ้าไว้
กันล้มไม่ต้องไปตรงโน้น
อย่าไปตรงนู้นนะเดี๋ยวจม
ขอบนี่แหละ เดี๋ยวไม่มีใครช่วยแล้วเข้าหัวเราะเอา เอาตรงนี้แหละ หมดกรรมแล้วหมดกรรมหนึ่ง
หมดกรรมยังมีเวร
หมดกรรมกรรมหนึ่งกรรมหนึ่งก็หยุด10 นาทีแล้วก็มาลงมาใหม่
หายใจใช่ไหม
จะหายใจก่อน
ก็เป็นตัวอย่างบางตอนของครูแอดนะ วันนี้ครูแอนก็มาน้องครูแอนอยู่ตรงกลาง ครูแอนเป็นคนอีสานเก่งทุกอย่างครูแอดเป็นคนเหนือเก่งบางอย่าง พรุ่งนี้15 ไร่เองครับ บิ่งนี้